ตอนนี้แล้วครับเราก็อยู่กันที่ ยี่สิบสี่ Camping อยู่ที่บางพระอีกแล้วชลบุรีเขาเขียวนะครับ นี่
สวัสดีค่ะ พักหลบแดดกันก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว
หลบแดดนะมาถึงตอนนี้มันกี่โมงแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้ไม่ได้ใส่นาฬิกา
ก็ประมาณแบบ
สี่โมงปะ
เกือบเกือบสี่โมงแต่แดดมันยังแรงอยู่
ใช่
ก็เดี๋ยวพี่เขาจอง พื้นที่แคมปิ้งไว้ด้านหลังตรงนู้นนะครับเดี๋ยวต้องรอให้แดดร่มกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวเราค่อยกางเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้ร้อนมาก หน้าหนาวภาษาอะไร โอเค ตอนนี้เราอยู่เรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ยี่สิบสี่แคมป์ตอกสมอโหดมาก <laughs> เป็นไงพี่เขาให้ยืมสมอบกด้วยนะครับที่นี่ <laughs>
พี่เขาเห็นเราพยายามตอก ตอนแรกเราจะกางตรงนู้นนะคะ
อืม
พี่เขาเห็นเราพยายามตอกหลายรอบแล้วเขาก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็ก็เอาสมอเล็กให้เราตอก สมอเรามันใหญ่เกินไปมันก็เลยตอกไม่เข้า
อืม สมอเล็กมันเจาะดินอะเนาะ ไม่งั้นแบบ โหยใช้เวลาตอกสมอเกือบชั่วโมงอะตอกไม่ลงเลย
มันเป็นที่ที่เขาถมขึ้นมาเห็นพี่เขาบอก แต่อาจจะเป็นแบบหินหินซ้อน
อืม เป็นแบบหินทรายนะ แข็งมาก วันนี้ก็มีคนกางพอสมควรเลยนะ มีเด็กๆเยอะมาก วันนี้ อืม
เป็นครั้งแรกที่เรากางกันที่บางพระ แล้วก็เจอคนเยอะขนาดนี้นะ ปกติบางพระเราเหมาลานตลอด
อืม วันนี้มีเพื่อนกางเยอะเลย ปกติเหมาลานแหลก <laughs>
ก็บางพระน่ะ
ใช่ ที่อื่นก็เป็น อาซาน่ายังเหมาลานเลย เขาใหญ่อ่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้เหมานะคะ
เออ นี่นะครับ เจ้าของร้านเขาก็เอานี่มาฝากให้เราด้วย เป็นเอ่อ อะไรเนี่ย คิสตี้ครัวซอง พร้อมน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวลองทานกันดูว่าอร่อยหรือเปล่า <laughs> เจ้าของร้านที่นี่น่ารักมากนะครับ ดูแลดีแล้วก็ให้เรายืมสมอบกเนี่ยแหละ
ไหม
อร่อยอยู่นะครับ
อ่ะ
ครัวซองของทางร้านที่นำมาให้นะครับผม
เด็ด เด็ดเต็มลานดูดูสิ เราจะให้ดู
นี่
แบบเอมม่า <laughs> ถ่ายวิดีโอเหรอ อ่ะเอมม่าเอากล้องนิดนึงจีดลง
อุ้ย <laughs> อุ้ย แหมไม่ปรึกษาเพื่อนเลย
เออเออไม่เป็นไรไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่ากัน
เพื่อนบอกว่าเพื่อนสดจัด เพื่อนสดจัดเลยอะ <laughs>
ไปไหนหมากัดนิวเยีย
นี่ชื่ออะไรตัวเนี้ยนิวเยียโอ้โห
หมากัดน้องนะดูดูคอเขาดูคอเขา
อืม
หมากัดน้องนะ นั่นน่ะดิดูหน้าเขา
ไหน ไหนไหนไปทีสิ
เอ๊ะ
โอ้มองไม่เห็นหน้าแล้วโอ้เก่งจังเลย
ดูดิดิ้นเนี่ย พี่อ่ะ มันดีไม่ตาพี่ก็เลยว่าเออก็เลยต้องรับเลี้ยงไว้ นั่นแหละเขาทำอะไรไม่เป็นสักอย่างพี่เป็นคนสอนกบกระบะทรายจับมือมาขุดขุดขุดอย่างเงี้ย
เขาน่ารักเขาเหมือนเขาจะสอนมาบ้างแล้ว
สอนแล้วแหละเนาะเขาเป็นฟาร์ม
น่ารัก มาตอนแรกหนูก็กังวลว่าแบบจะไม่กินอะไรจะไม่เข้าห้องน้
เออ วันนั้นที่ได้มาใหม่ๆที่แม็กไปแคมป์กับพี่ใช่ไหมเออถึงโบโทรมาถามน้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ป่ะเออ
ำใช่ แต่ว่าโหกังวลกังวล หนูกลัวป่วย เพราะเราแบบเพิ่งได้เขามา
อืมซื้อที่ฟาร์มไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก
เขาไม่ได้ขายเป็นฟาร์มมีพ่อแม่อยู่แล้วแล้วก็ออกมาเยอะเขาก็เลยแบบขายกันได้
เหมือนกันเหมือนเพื่อนพี่แหละเข้าหมามันเลี้ยงหมาใช่ป่ะเขามีลูกเขาก็ ไม่สนใจแล้วสนใจอย่างอื่นมากกว่าแล้ว
อ่ามาสนใจขาตั้งกล้องแล้ว ป้อมเนาะเนี่ยหน้ามันแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆก็น่ารักแมว
เหมือนแมวไทยมันแต่มันหน้าแบบ
แต่ถ้าเป็นแบบสลิดหน้ามันจะแหลมๆอันนี้ก็จะน่ารักน่าเอ็นดูหน้าแบบกลม
ใครใครเห็นนี่ก็หลง
แต่อีกตัวหนึ่งของพี่มันก็จะเป็นหน้าประมาณเนี้ยเป็นแบนเหลี่ยมๆเหมือนกันสลิด ก็สำหรับที่นี่นะครับลาน ยี่สิบสี่ Camping นะครับ ก็ จริงๆแล้วครบเครื่องอยู่นะ มีอาหารขาย มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่สนามเด็กเล่น แล้วก็มีจุดล้างจานอยู่ตรงห้องน้ำนะครับ มีห้องพัก อืม ตอนคืนอากาศเย็นมากๆเลย เดินทางสะดวกนะครับผม ถือว่าครบเครื่องอยู่ เป็นลานกางเต็นท์แบบ สไตล์แบบ ลานลานเมืองหน่อยนะฮะ ครบเครื่องครบเครื่อง มาก็ครบเลยไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยก็ อาหารอาหารครบนะฮะที่นี่ กาแฟ คาเฟ่ วันนี้แบบตื่นมาแล้วแบบลมลมดีมากๆเลยนะครับ ยังมีพี่เต็นท์ข้างๆก็ สมอเด้งอยู่เหมือนกันนะลมมันแรงมากเพราะว่าพี่เขากาง tarp นะฮะ แต่ว่าเรานี่อยู่นิ่งเลย เออสบายมาก ในส่วนของราคาห้องพักก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้อง ติดต่อทางเพจเขาดูแต่ว่า คือถ้าเรามองจากถนนเข้ามาในลานอ่ะก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่ถ้ามองจากห้องพักออกมาเนี่ยสวยมากเลย เออมันแบบ มันคนละ feel เลยอ่ะ มองจากห้องพักมาคือดีนะฮะ ต้นไม้สวย มองเห็นทุ่งหญ้าด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของห้องพักเนี่ยเขาก็มีพวก อุปกรณ์ อำนวยความสะดวกครบครันเลยโต๊ะเก้าอี้ นะครับแล้วก็มีนั่งปิกนิกได้เดี๋ยวเขาจะมีแบบว่ากาง tarp เอาไว้ ให้ แล้วก็มีเก้าอี้พร้อมเลยสำหรับนั่งปิกนิกกัน ต้องเอาจริงๆแล้วมาลานประมาณเนี้ยก็อย่าไปคาดหวังเรื่องความเงียบนะครับเพราะว่า มันเป็นลานคนเมืองนะฮะมันไม่ใช่ลานแบบนั่งชมวิวธรรมชาติหรืออะไร หลังสี่ทุ่มไปก็จะมีการเสียงมีนั่งกินดื่มกัน อืม เอาสมอบกไปคืนพี่เขาก่อนนะครับ พี่ที่เมื่อคืนเราคุยกัน นะครับ พี่เดี๋ยวกลับก่อนนะครับพี่ ครับสวัสดีครับพี่เจอกันนะครับ ครับพี่ ครับผมครับ ไป กลับบ้าน